นะคะกลุ่ม Lips จะอยู่ประมาณสัก 25%แล้วก็กลุ่ม Eye อยู่ประมาณ 15%ซึ่งวันนี้เนี่ย เรามีครบแล้วนะคะซึ่งกลุ่มแป้งยังเป็นผลิตภัณฑ์หลักอยู่นะคะแต่ Color เนี่ยจะเป็นอีกอันหนึ่งที่เข้ามาเติมสีสัน และอีกอันหนึ่งที่ถือว่าเป็นพัฒนาการแล้วก็เป็น journey ของ YouTip ที่เริ่มต้นมาก็คือว่าตั้งแต่ปี 2007 ที่เราเริ่มแบรนด์ YouTip เนี่ยเรามีการประกวด Freshie Idol นะคะการประกวด Freshie Idol ซึ่ง Freshie Idol คนแรกนะคะที่เข้ามาอยู่กับ YouTip ก็คือคุณเต้ยจรินพรนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นการนำเอา character ของคุณเต้ยเข้ามาผสมผสานกับความเป็นแบรนด์ของ YouTip ได้อย่างดีนะคะเพราะคอนเซปต์ของ YouTip ก็คือสวยมาจากภายในนะคะแล้วก็ no make up make up คือการแต่งหน้าที่มีความเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นวันนี้เรา ต้องบอกว่าเรามีความพร้อมนะคะแล้วก็ยังใช้ Idol นะคะแล้วก็ยังใช้การประกวด YouTip Freshie Idol มาเป็นเรียกว่ามาเป็น part ที่เราสร้างประสบการณ์กับผู้บริโภคนะคะเพื่อให้ส่งต่อประสบการณ์ของการใช้ YouTip ต่อไปให้กับ เพื่อนๆนะคะหรือต่อให้กับ community ของวัยรุ่น หรือเราเรียกว่าเป็นวัยใสนะวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า journey ของ YouTip วันนี้หยุดแค่นี้หรือเปล่าคงไม่ใช่นะคะเราเป็นแบรนด์ที่มี heritage ยาวนานนะคะแล้วเป็นแบรนด์ที่เติบโตขึ้นมาจาก Insights นะคะเราเริ่มจาก Product ก่อนจากยุค Product Oriented มาเป็น Insights Oriented มาจนถึงวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ Lifestyle Oriented เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึง Lifestyle คงยังมีอีกหลายมุมนะคะที่เราสามารถที่จะเดินต่อไปได้ในเรื่องของ Beauty ในเรื่องของ Entertainment ในเรื่องของ Design ก็คงเป็นการเดินทางนะคะของ YouTip ถ้าในภาพของ branding นะคะเราคงเป็นเรื่องของการสร้าง brand development ที่อิงกับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคต่อไปนะคะซึ่งที่ผ่านมาเราก็ทำผ่าน กิจกรรมของ YouTip Freshie Idol วันนี้เนี่ยเรามีฐานของผู้บริโภค ซึ่งถือว่าเป็นกระบอกเสียงให้เรานะคะใน Facebook เนี่ยเรามีแฟนเพจอยู่เป็นแสน ซึ่งน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่นอกเหนือจากแนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ต่อๆกันแล้วเนี่ยยังเป็นกลุ่มที่ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่เราสามารถพูดคุยกับเขาได้นะคะแล้วก็รับรู้ความต้องการของเขา เพราะฉะนั้นถามว่าก้าวต่อไปในแง่ของแบรนด์คงหนีไม่พ้นเรื่องของการสร้าง community เรื่องของไลฟ์สไตล์แต่ถ้ามองในมุมของผลิตภัณฑ์นะคะคงเป็นเรื่องของการขยายกลุ่มผลิตภัณฑ์ให้มากขึ้น มีความหลากหลายให้มากขึ้น อย่างที่เรียนว่าเรามีกลุ่ม Face นะคะเรามีกลุ่ม Lips แล้วก็มีกลุ่ม Eye เนี่ยโอกาสของเราเรามีกลุ่ม Lips ที่ค่อนข้าง strong นะคะมาจากใน category ของ tint นะคะ กลุ่มที่เราคิดว่าเราน่าจะขยายไปได้อีกก็คงเป็นกลุ่มของ Eye นะคะแล้วเป็นเรื่องของกลุ่มที่เป็น Face ด้วย จริง ๆ วันนี้เรายังโฟกัสที่เป็น color cosmetic นะคะที่เป็นตัว facial cosmetic อยู่ วันนี้ในช่องทางการจัดจำหน่ายเรามีทั้งในกลุ่มที่เป็นช่องทางที่เป็นร้าน Modern Trade ทั่วๆไปนะคะแล้วก็ร้านที่เป็น Shop Cosmetic นะคะแล้วก็ร้านค้าที่เป็น General Trade คือร้านที่ขายสินค้าทั่วไปก็คงจะเรียกได้ว่าเรามี การจัดจำหน่ายอยู่ในทุกๆ ช่องทางเลยทีเดียววันนี้ในตลาดเนี่ยเราถือว่าเป็น เราเรียกว่าเราคงหาคนที่เป็น direct competitor ยากอยู่นะคะเพราะว่าในตลาดส่วนใหญ่จะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ใหญ่ และมีการแตกลายไปสำหรับวัยรุ่น แต่ U-Tip เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เกิดมาจากการเป็นแบรนด์ของวัยรุ่นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเราอยู่ในอันดับต้นๆเลยเวลาที่ top of mind ที่ผู้บริโภคนึกถึงในกลุ่มของแบรนด์ cosmetic ปีนี้เราตั้งเป้าว่าเราน่าจะเติบโตได้มากกว่าตลาดนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเข้ามาเติมเต็มในแต่ละของกลุ่มของผลิตภัณฑ์ของ U-Tip มากขึ้นนะคะเราคิดว่าปีนี้เราน่าจะเติบโตได้ไม่ต่ำกว่า 30%มูลค่าตลาดรวมวันนี้เนี่ยคงแบ่งออกมาเป็นตัวเลขค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าตลาดของ cosmetic เนี่ยไม่ได้มีการทำวิจัยหรือ audit นะคะเพราะว่า category ของ cosmetic อย่างที่ทราบถ้าลงไปที่ shelf จะเห็นว่ามี SKU เยอะมากนะคะอันนี้คงเป็นการตั้งการเติบโตภายในของเรา
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะเป็นสาระความรู้ดีๆที่เรานำมาฝากกัน
อืม ค่ะ
ส่วนช่วงหน้านะคะเป็นช่วง special ดาราแต่จะมีธุรกิจของดาราคนไหนนั้นติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนะคะ ช่วงนี้ช่วง
ค่ะ
special ดารา
อืม
ก็มีธุรกิจของดาราแบบมาฝากกันเหมือนเดิมอยู่แล้ว
แน่นอนเป็นประจำของทุกวันกันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ แต่วันนี้นะคะ ธุรกิจของดาราโอ๊ย
อืม
ที่เรานำมาฝากกันเนี่ย รับรองว่าถ้าพูดชื่อสาวๆหลายคนต้องอิจฉาแน่นอน ในความสวย เก่งด้วยอะแล้วก็แบบว่าความสวยแบบสวยคงกระพันอะ
อยากรู้จังเลยอะแนทว่าเขาคือใคร
ของเขาอะ สำหรับนั่นก็คือคุณมาช่าวัฒนาพานิชนั่นเอง
อื มสาวคนนี้อยากจะบอกว่า
สาว 2,000 ปี
สวยมากทั้งสวยทั้งเก่งนางเด้งตลอดเลยไม่เคยจะเปลี่ยน
ใช่และ ก็อยู่ในวงการบันเทิงนะคะ ทั้งวงการภาพยนตร์
อืม
เพลง หรือว่าจะเป็นหนังละครเนาะเราก็เคยเห็นกันมาหมดแล้ว
ใช่ อืม ก็เยอะแยะมากมายเลยหลากหลายความสามารถอ่า
ใช่แต่ว่าตอนนี้นะคะ คุณมาช่าวัฒนพานิชเนี่ย ก็ได้เปิดธุรกิจความสวยความงามเหมือนที่แบบว่าดาราคนอื่นเปิดกันมาตามมาติดๆเลยนั่นเอง
อืม ค่ะ
ภายใต้ชื่อว่า The Scarlet Clinic เป็นคลินิกในช่วยในเรื่องของความสวยความงามแต่จะยังไงแต่ก่อนอื่นมาดูประวัติกันก่อนดีกว่านะคะ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะประวัติของคุณมาชาวัฒนพานิชนะคะ เขาบอกว่าเกิดวันที่ 24 สิงหานะ
ค่ะ
พศ ไม่บอกดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเขาโกรธ
จะดูเยอะไป
ใช่ แต่เกิดเป็นประเทศที่เกิดประเทศเยอรมนีเลยนะ
<laughs> อืม
เป็นลูกครึ่ง
ค่ะ
ลูกครึ่งไทยเยอรมันเมื่อกี้เพิ่งเล่นกับบวยไปบอกเป็นลูกครึ่งไอ้ลูกครึ่งวะ
ค่ะ ฮะ
ครึ่งลูก
ครึ่งพ่อครึ่งแม่
<laughs> ไอ้ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าอย่างที่เราเคยรู้กันมานะคะ ถึงเราจะเป็นเด็ก
<laughs> ค่ะ
เราจะไม่ทันยังไง แต่ก็รู้มาว่าเขาเคยสมรสใช่ไหมกับคุณอำพลลำพูน
ใช่ แล้วอยากจะบอกว่าลูกชายเขาหล่อมาก
มีลูกชายน่ารักน่าชังน่ากอดเอ้ยไม่ใช่
<laughs> แม่จองหรือเปล่า
นะคะ ก็คือลูกชายหนึ่งคนเนาะคือว่า
ค่ะ น้องกายป่ะ
น้องกายต้องเรียกน้องปะหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม น้องน้องหรือเปล่า
นะคะ แล้วก็ครองตนเป็นโสดมาหลายปีนะคะหลังจากที่เลิกลากับคุณอำพลลำพูนตอนนู้นไปเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก่อนจะคบหานะคะกับคุณอาทิตย์นานา ที่เราเคยได้ยินกันมา
อืม
แล้วก็คนนี้ไงคุณกฤษศรีภูมิเศรษฐ์
ใช่
ใช่ไหมที่มีข่าว
ล่าสุดไง
เป็นคู่กรณีกันเนาะแต่ก็เลิกลากันไปนะคะ
อืม
ต่อมานะผลงานที่ผ่านมา
อืม
ก็ของคุณมาชาใช่ไหมก็ผลงานเพลง
ค่ะ อืมใช่
ที่เราก็เคยได้ยินกันเพราะว่าอยู่ค่าย GMM Grammy
อื ม
หรือว่าจะเป็น ผลงานภาพยนตร์งานแสดงเราก็แบบว่าเห็นกันมาเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ตอนนี้คุณมาชาได้มาเปิดธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามชื่อ
อืม
The Scarlet Clinic
เน
ก็คือว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเนี่ยเพราะว่าให้หนุ่มสาวทุกเพศทุกวัยเติมแต่งอัปเดต
่ ค่ะ
in trend เกี่ยวกับความสวยความงามตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
อืม
ทีนี้เขาบอกว่า The Scarlet Clinic เนี่ยเปิดให้บริการภายใต้คอนเซปต์ว่า Holistic and Laser Center
อื ม
ชื่อก็บอกอยู่แล้ว Holistic Laser Center ก็ต้องกับพวกเลเซอร์ใช่ไหม
ค่ะ เลเซอร์ ใช่
ทีนี้เขาบอกว่าเป็นคลินิกเวชกรรมนะคะทางด้านความงามที่มีเป้าหมายในการพัฒนาแล้วก็ยกระดับผลลัพธ์ในการทำความงามที่แบบแตกต่าง
อืม ค่ะ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นแบบพวกยกกระชับ
อืม อืม
หรือว่าจะเป็นเลเซอร์รักษาฝ้ากระจุดด่างดำใช่เป็นต้นนะคะ
รักษาผิวหน้า
แล้วเขาบอกว่าจุดเด่นสำคัญอีกอย่างนะคะของ The Scarlet Clinic เนี่ย
อืม
ก็คือบำบัดที่ผสมผสานนะคะ รักษาสุขภาพ ช่วยชะลอวัยด้วยแบบว่าการแพทย์อะแบบว่าองค์ประกอบก็คือรวมกันมาเลย
อืม อืม
ก็คือมีการตรวจเช็คสุขภาพเชิงลึกด้วยนะ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย แล้วก็แบบว่าละเอียดถี่ถ้วนจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
อืม
เรียกได้ว่าโอ้โห ใครที่แบบว่ามาที่นี่เนี่ยแบบว่าได้
ได้รับทั้งความสวย
แบบว่าเหมือนแบบตั้งแต่หัวจรดเท้าภายในภายนอก
จรดเท้า เออ
ไม่น่าเชื่อนะว่าคุณมาชาจะทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามอย่างเงี้ย
เขา เขาชอบกับความสวยอยู่แล้วไง เขาก็ไปทางด้านนั้น
ใช่ เหมือนที่เราเคยเสนอเรื่องของคุณมายุรา ตอนนั้นคนนั้นเขาเสนอครีม
ใช่ ใช
เราก็เห็นใช่ไหมว่าแบบว่าเขาดูสวยแบบว่าไม่ดูแบบว่าไม่แก่เลยอะ
่ แต่ดาราเนี่ยส่วนมากเขาจะเปิดเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามนะ
อืม อืม
ส่วนใหญ่หลังๆนี้แล้วนะ
อืม
ขนาดผู้ชายก็ยังเปิดเลยคุณออยคุณออยธนา
อ๋อ
เขาก็เปิด
เหรอ
รู้สึกว่าคลินิกเขาจะอยู่ตรงตะวันนานะ
จริงปะ
อืม
เพิ่งรู้อยากไปแล้วเนี่ย
เอออยากไปใช่ไหม
<laughs> มีเจอหมอปะ
อันนี้เดี๋ ยววันหลังเราก็จะแบบเอามาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องของคลินิกคุณออยอืม
อ๋อพูดแบบว่าจะเป็น จะต้องมีแน่นอนแหละ แต่พูดถึงเรื่องของคุณมาช่าเนี่ยก็คือแบบว่าเก่งนะ
เออ
เพราะว่าเขาเหมือนว่าแบบคิดในเรื่องของเขาทั้งมีทั้งงานแสดง
ใช่
งานละครแบบภาพยนตร์งานเพลง แต่ว่าเขาก็ยังคิดที่จะทำธุรกิจอีกเออ่แล้วเป็นธุรกิจที่เรียกได้ว่าลงทุนไม่ใช่แบบจำนวนน้อยๆอ่ะ
อืม ใช ไม่เว้นว่างในการทำงานเลย
เออมันต้องใช้เงินที่แบบลงทุนอย่างมหาศาลอยู่นะ
เออ ใช
เออ่แล้วทีนี้เขาบอกว่าการทำธุรกิจเนี่ยก็คือแบบว่าไม่ว่าจะมองมุมไหนเนี่ยคะก็คือต้องทำงานในวงการบันเทิงก็ต้องทำธุรกิจไปด้วยใช่ไหมแต่ล่าสุดเขาก็รู้เปล่าว่าเนี่ยเขาก็ร่วมหุ้นด้วยนะมีการร่วมหุ้นกับเพื่อนซีสุดไฮโซมากความสามารถอย่างคุณปลาอัชราบุษรารักษ์
อืม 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 อืม
คุณกิฟต์วริษาอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าพูดว่าภาสกรนาทีนะ
อืม เออ
เออก็พอจะรู้ใช่ไหม แต่ก็เป็นคุณหน่อยธีรดาอัมพันวงศ์
ได้อยู่ อื มรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลย
เออ ใช่รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลย แต่ว่าก็คงแบบค่อนข้างจะเป็นกูรูเรื่องความสวยความงามอยู่เหมือนกันแหละแหมแต่ละคนก็ดูแบบว่า
ความสวยความงามอืม การันตีทั้งนั้นแหละเออ
ถึงจะแบบว่า อายุแบบว่าเออ พอแบบ
นิดนึง
เออนิดนึงแล้วแต่ว่าเขาก็ยังดูสวยดูแบบสวยไม่ส่างอ่ะ
ใช
เออบางทีเราก็อยากรู้แบบว่าเออเคล็ดลับอะไรอย่างนี้บ้างนะ
่ เคล็ดลับความสวยความงามไง
เออไม่รู้แบบว่าเขาทำยังไงแบบว่าให้ดูแบบว่าสวยได้ขนาดเนี้ย
สวยดูดีแบบไม่สวยไม่เปลี่ยนไม่ส่างด้วย
ไม่โทรมด้วยนะ เออแบบว่าเคยเห็นเขาเอาไปออกรายการหนึ่งเขาแบบไม่แทบจะไม่แต่งหน้าเลยมั้งแต่เขาก็ยังดูแบบดูดีดูเหมือนเด็กเลยอะยิ่งเขาตัดผมสั้นนะยิ่งดูแบบเออ
อืม ใช่ แล้วหุ่นเขานะ ฟิตเปี้ยะ
บางทีเราก็ยังเดาไม่ถูกเลยว่าอายุเขาเท่าไหร่
ใช่
เออเนาะแต่ว่าใครเนี่ยที่อยากสวยอยากหล่อตั้งแต่หัวจรดเท้าอะไรอย่างนี้ก็แวะไปใช้บริการที่นี่ได้นะคะแต่บอกก่อนอยู่ชั้น2โซนนอร์ทนะคะของสยามพารากอนนั่นเอง
เออ อืม อืม อื ม
นี่นะคะก็คือประวัติแล้วก็ธุรกิจของดาราวันนี้ที่เรานำมาฝากกัน
ค่ะ ค่ะอ่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นธุรกิจดีๆอีกธุรกิจหนึ่ง่ใครสนใจอยากสวย
ใช
อยากเด้งอย่างคุณมาชาก็แวะไปได้
เอออยากหล่อก็แวะไปได้
อ่ะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรายการของเราก็หมดลงแล้วก็แต่ก่อนจากกันไปนะคะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ค่ะ ค่ะ
B1 ค่ะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงที่ช่วยให้คุณเนี่ยขาวเนียนสว่างกระจ่างใสค่ะ
ค่ะ ค่ะ และพบกับเราได้ใหม่นะคะในช่อง INTV และ TVD ค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ